สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมและรับฟังเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย พบกับดิฉันจรูญศรีชินสารป้าจิ๋มนะคะ ซึ่งเราออกอากาศผ่านหลายช่องทาง ช่องทางแรกก็คือระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เฟซบุ๊ก แฟนเพจสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นอกจากนี้ยังสามารถรับชมเราในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางสถานี ก็สามารถที่จะกดติดตามและรับชมรับฟังเราได้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการดื่มน้ำเปล่าดีที่สุด ดื่มให้เหมาะสมพอเพียงดีต่อร่างกายอย่างไรนะคะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่า จากกรณีที่มีสาวเล่าประสบการณ์ร้ายนะคะ ไม่ดื่มน้ำเปล่ามาหลายปีเลยค่ะ แต่ดื่มน้ำอื่นแทนน้ำเปล่าจนป่วยนั้น เป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องนะคะ การดื่มน้ำเปล่าสะอาดและเพียงพอจะช่วยรักษาสมดุลทำให้ระบบต่างๆของร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกตินะคะ เนื่องจากน้ำส่งผลกับการทำงานของสมอง หากขาดน้ำสมองจะกระตุ้นให้สร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งส่งผลให้ความเครียดเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งการดื่มน้ำให้เพียงพอจึงจะช่วยลดความเครียดลงได้ดี และยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้อยู่ในเกณฑ์เหมาะสมด้วยค่ะ โดยระบายเหงื่อและขับของเสียออกจากร่างกาย ลดปัญหาร้อนในปากและกลิ่นปาก ลมหายใจสะอาดสดชื่น โดยส่งผลให้ออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โดยผ่านทางระบบเลือดซึ่งเป็นน้ำมากกว่าร้อยละเก้าสิบนะคะ และยังทำให้ผิวพรรณชุ่มชื่น เปล่งปลั่งในตาสดใสเป็นประกาย น้ำยังช่วยระบบย่อยอาหารทำงานให้มีประสิทธิภาพ ป้องกันความเสียหายของไต ท้องไม่ผูก ปัสสาวะใสสะอาด ไม่ปวดหลังและบั้นเอว ดังนั้นนะคะ ภาวะขาดน้ำอาจนำไปสู่ปัญหาระบบทางเดินอาหารได้ค่ะ เช่น ท้องผูก มีกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไปค่ะ และเพิ่มความเสี่ยงของอาการเสียดท้อง และแผลในกระเพาะอาหารได้ค่ะ การเลือกและดื่มน้ำในชีวิตประจำวันของเรานี้ เราควรเลือกดื่มน้ำเปล่าสะอาดปราศจากสิ่งปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะ โดยในแต่ละวันหากดื่มเครื่องดื่มอื่นแทนน้ำเปล่ามากเกินไป นอกจากจะทำให้ร่างกายของเราได้รับน้ำลดลงแล้วนะคะ เครื่องดื่มเหล่านั้นก็อาจผสมน้ำตาล คาเฟอีน สารเติมแต่งกลิ่นรส หรือวัตถุกันเสีย ซึ่งก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพของเราได้ค่ะ ในวันหนึ่งๆนะคะ เราจึงควรดื่มน้ำประมาณวันละ แปดถึงสิบ แก้วค่ะ ควรหลีกเลี่ยงดื่มน้ำที่ร้อนมากๆหรือเย็นจัด ซึ่งไม่ควรดื่มครั้งละมากๆในคราวเดียวกันด้วยนะคะ เพราะจะทำให้เกิดการจุกเสียดแน่นท้อง แต่ให้ดื่มบ่อยๆนะคะ ในระหว่างวันค่ะ โดยดื่มหลังจากตื่นนอนเนื่องจากร่างกายขาดน้ำมาตลอดคืน น้ำก็จะช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายของเราเริ่มตื่นตัวและช่วยเรื่องขับถ่ายและการงดดื่มน้ำในปริมาณมาก ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนและหลังกินอาหารนะคะ ทั้งนี้ระยะเวลาที่ควรดื่มน้ำในหนึ่งวัน อาจเปลี่ยนแปลงได้บ้างเล็กน้อยตามความสะดวกค่ะ เริ่มตั้งแต่เราตื่นนอนตอนเช้าเลยนะคะ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหรือ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ส่วนตอนสายช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงถึงสิบโมงนะคะ ให้ดื่มน้ำประมาณ สอง แก้ว ส่วนตอนบ่ายช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะคะ ให้ดื่มน้ำสองแก้วค่ะ และตอนค่ำช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะ ให้เราดื่มน้ำสองแก้วค่ะ และก่อนนอนเราก็ควรดื่มน้ำอีกหนึ่งแก้วด้วยนะคะ ก็เพื่อให้ตลอดทั้งวันร่างกายของเราได้รับสารน้ำเพียงพอค่ะ ซึ่งให้น้ำที่เราดื่มไหลเวียนชะล้างสิ่งตกค้างในลำไส้กระเพาะอาหาร และถ้าเป็นน้ำอุ่นก็จะช่วยให้เราหลับสบายขึ้นค่ะ ขอพักสักครู่ ช่วงหน้าพบกับช่วงที่สองของรายการค่ะ